รายงานผลการปฏิบัติงาน ประเมินคัดเลือกครูดีเด่น งานวิชาการเครือข่ายที่ 58 1. คุณสมบัติทั่วไป ผู้ขอรับการประเมิน นางอิศรานี ปิติพล อายุ 38 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2556 อายุราชการ 8 ปี 3 เดือน วุฒิการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา เลขที่ตำแหน่ง ขบน.ปบ.22 ในวงเล็บปปลา ไม่เคยรับโทษทางวินัย 2. คุณสมบัติเฉพาะ 1. จัดการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล 1 ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย 2560 2. จัดการเรียนรู้โดยเน้นให้เด็กเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ และสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง 3. จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ออนไลน์ ให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบัน 4. จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา 5. จัดทำคลิปการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ โดยอิงสาระตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย 2560 6. จัดทำแผ่นความรู้ ฝึกทักษะการคิดในเรื่องของวิทยาศาสตร์วิทย์สืบเสาะ คลิปการสอนทำการทดลองวิทยาศาสตร์ให้แก่เด็กอนุบาล 7. คิดโครงการแจกชุดการทดลองให้แก่ผู้ปกครอง เด็กระดับชั้นอนุบาล เพื่อเป็นแนวทางในการทำกิจกรรมการทดลองที่บ้านได้ด้วยตนเอง 8. ช่วยสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยศึกษาคำอธิบายรายวิชาพื้นฐาน ตัวชี้วัดของรายวิชาดังกล่าว 9. จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ออนไลน์ รายงานการสอนวิชาสังคมและประวัติศาสตร์ร่วมด้วย ด้านการสอน ปีการศึกษา 2564 1. คุณครูประจำชั้นอนุบาล 1 และหัวหน้าสายชั้นอนุบาล 2. สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3. สอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2.1 การออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้จัดทำคู่มือให้ความรู้การเรียนออนไลน์สำหรับเด็กให้แก่ผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ที่บ้านให้แก่เด็ก ควบคู่การใช้กิจกรรมฝึกทักษะการคิด มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่สมบูรณ์ มีการประเมินผลตามสภาพจริง โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นกระตุ้นให้เด็กมีทักษะการคิดเป็นสำคัญ โดยใช้กิจกรรมวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ให้แก่เด็กอนุบาล 2.1.1 การนำนโยบายสู่การจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ปีพุทธศักราช 2560 และนโยบายของสำนักการศึกษาที่มุ่งเน้นให้เด็กระดับชั้นอนุบาล ได้มีพื้นฐานการเรียนรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์ มีทักษะการคิด จึงได้นำหลักการดังกล่าวมาประยุกต์สู่บทเรียนออนไลน์ ให้ง่ายต่อการนำไปใช้ และมีความเหมาะสมตามสถานการณ์การเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน 2.1.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน ได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาประถมวัยปีพุทธศักราช 2560 วิเคราะห์ตัวชี้วัด พัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กประถมวัย เพื่อใช้กำหนดหน่วยการเรียนรู้ และกิจกรรมของแผนการจัดประสบการณ์ออนไลน์ ให้มีความเหมาะสมกับเด็กประถมวัย โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ บูรณาการการสอนโดยนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ 2.1.3 การตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้รับการตรวจสอบแผนการจัดประสบการณ์ออนไลน์ จากผู้อำนวยการสถานศึกษา ถึงองค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ที่บูรณาการให้มีความเหมาะสมถูกต้องครบถ้วน ในกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้านของเด็กประถมวัย พัฒนาและสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ วางแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้แบบวิทย์สืบเสาะ หาความรู้จากสิ่งรอบตัว และรายงานผลการจัดประสบการณ์ แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกสัปดาห์ 2.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในปีการศึกษา 2564 ซึ่งเกิดการระบาดอย่างรุนแรงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เด็กไม่สามารถมาโรงเรียนได้ จำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ตลอดปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับการประเมินได้ใช้เทคโนโลยีมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน โดยจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ออนไลน์ และคลิปการสอนออนไลน์ ตามหน่วยการเรียนรู้ทุกหน่วย ตามสาระการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ได้สรุปผลการเรียนในแต่ละสัปดาห์ ลงในรายงานการสอนออนไลน์ทุกสัปดาห์ พูดคุยให้คำปรึกษากระตุ้นเสริมแรงบวกให้กำลังใจแก่ผู้ปกครองอย่างใส่ใจ 2.2.1 ความรู้และทักษะในเรื่องที่สอน ผู้ขอรับการประเมินมีความเข้าใจในหลักสูตรการศึกษาประถมวัย และได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความรอบรู้ในด้านของจุดหมายของหลักสูตร ที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กอย่างเต็มศักยภาพ ให้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป รวมถึงมาตรฐานและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับช่วงวัยของเด็ก 2.2.2 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ขอรับการประเมินมีความตั้งใจ ศึกษาเพิ่มเติม และพยายามพัฒนาตนเองในด้านการใช้เทคโนโลยีมาผลิตสื่อการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย แก่เด็กระดับชั้นอนุบาล โดยท้ายคลิปการสอนจะมีการถามคำถามท้ายบทเรียน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ถึงสิ่งที่เด็กได้เรียนไปในหน่วยการเรียนนั้นๆ 2.2.3 การสร้างสรรค์องค์ความรู้ ผู้ขอรับการประเมิน จัดการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสมตามสถานการณ์และช่วงวัยของเด็ก โดยครอบคลุมมาตรฐานคุณลักษณะทั้ง 4 ประการ ได้แก่ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยครูเป็นผู้สนับสนุนให้คำปรึกษา เป็นกำลังใจให้แก่ผู้ปกครอง และเด็กในการเรียนออนไลน์ในช่วงวิกฤตของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2.2.4 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้านให้แก่เด็กประถมวัย ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย โดยใช้กิจกรรมการออกกำลังกาย พัฒนาการด้านอารมณ์ โดยใช้กิจกรรมศิลปะตามหน่วยการเรียนรู้ พัฒนาการด้านสังคม โดยใช้ทักษะทางสังคมในการช่วยเหลืองานบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ และพัฒนาการด้านสติปัญญา โดยใช้คลิปการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ และการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ 2.2.5 การจัดบรรยากาศในการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศในการเรียนออนไลน์ให้มีความสดใส สนุกสนาน มีการนำคำคล้องจอง เพลง กิจกรรมการเคลื่อนไหว ลงสู่การจัดกิจกรรม เพื่อเพิ่มชีวิตชีวาในการเรียนให้กับเด็กระดับชั้นอนุบาล 2.3 การบันทึกหลังการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้ใช้รูปแบบการวาดรูปหลังการเรียนตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อบันทึกพัฒนาการเด็กระดับชั้นอนุบาล โดยบันทึกความรู้จากสิ่งที่เรียนโดยการวาดภาพ เป็นการพัฒนาทักษะในด้านสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ กล้ามเนื้อมัดเล็กในเด็กประถมวัย และยังใช้เป็นหลักฐานให้กับครูผู้สอน ได้ทราบถึงพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคลได้เป็นอย่างดี 2.4.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เด็กระดับชั้นอนุบาล ได้รับการพัฒนาครบทั้ง 4 ด้านตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 ถึงแม้อยู่ในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2.4.2 ผลงานนักเรียน ปีการศึกษา 2563 รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันกีฬาหมากล้อมในระดับชั้นอนุบาลประถมวัยกกเกม ครั้งที่ 4 ระดับกรุงเทพมหานคร 2.4.3 ผลงานครู ปีการศึกษา 2562 รับรางวัลโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รับรองคุณภาพรอบที่ 1 ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2562 2.4.3 ผลงานครู ปีการศึกษา 2563 รับรางวัล ประกวดแข่งขันสื่อออนไลน์ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 งานวิชาการเครือข่ายที่ 58 ปีการศึกษา 2564 รับรางวัล ประกวดแข่งขันสื่อออนไลน์ชมเชยอันดับที่ 2 งานวิชาการเครือข่ายที่ 58 2.5 การเป็นแบบอย่าง 2.5.1 การเอาใจใส่และช่วยเหลือผู้อื่น 2.5.2 ความรับผิดชอบ 2.5.3 การประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ผู้ขอรับการประเมิน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ช่วยเหลืองานส่วนรวมด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ใช้วาจาสุภาพ มีความประพฤติเรียบร้อย มีความเมตตากรุณา ยอมรับความสามารถของผู้อื่น ได้ประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายอย่างเป็นมิตร 3. ผลงาน สื่อการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้จัดทำคลิปการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ทุกหน่วยการเรียนรู้ ลงในช่องทาง YouTube ผลงานสื่อจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้จัดทำแผ่นความรู้ฝึกทักษะการคิด วิทยาศาสตร์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์วิทย์สืบเสาะให้แก่นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน ผลงานสื่อการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้จัดทำคลิปการสอนการทดลองวิทยาศาสตร์ให้แก่นักเรียน ผลงานสื่อการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้ทำโครงการแจกชุดการทดลองให้แก่ผู้ปกครอง เพื่อทำการสอนนักเรียน ทดลองวิทยาศาสตร์ที่บ้านได้ด้วยตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินคัดเลือกครูดีเด่น งานวิชาการเครือข่ายที่ 58 ข้าพเจ้า นางอิศรานี ปิติพล ขอขอบพระคุณค่ะ